ค่ะจีดีหัฤทัยชัยเสนาค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงชื่อว่าอะไรนะ
ผมชื่อไรครับ
ลุงไลนะคะ
ครับครับ
วันนี้นะคะเรานัดเจอกันมาส่งโสมแดงที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะคะ วันนี้ค่ะเราก็คราวที่แล้วไปเจอกันที่ไหนนะลุงไล
ครับ ครับมาตอนชื่อกันที่บ้านแลนครับ
บ้านแหลม บ้านแหลมเนาะที่เอาโสมแดงไป
ครับ ครับครับครับ
นะคะวันนี้มาเจอกันที่ บ่อไร่ เพราะว่าเปลี่ยนที่มาเรื่อยๆนะลุงเนาะจำไม่ได้
ครับครับ
อันนี้เป็นเจ้าของสวนที่ไหนคะลุง
ครับอยู่ที่พัทบองครับ
ท่าตะบอง
ครับอำเภอตำโนด
มีสวนทุเรียนกี่ไร่นะ
มีประมาณ35ไร่
35 ไร่ แล้วใช้โสมแดงเป็นยังไงบ้างลุง
ก็ใช้ไปก็มันดีพอสมควรที่เราใช้ได้
ค่ะเป็นขวดนี้แล้วก็ตัวซองอะมิโนใช่ไหมคะใช้คู่กัน
ครับ ครับครับครับอะมิโนตัวซองกับขวดใช้คู่กันครับ
ใช้ถังน้ำกี่ลิตรคะลุง
ก็1,000 ลิตรครับ
1,000 ลิตร
ครับ
โอ้นะคะ30 ไร่นะคะ อันนี้เป็นเจ้าของสวนทุเรียนบอกว่าใช้ดีนอกจากทุเรียนแล้วมีอะไรบ้าง
ครับครับ ก็มีลายยางอ่ะมีมังคุดลองกองเงาะมัง
เงาะ
ครับ
วันนี้เอามังคุดมาฝากอร่อยมากนะลุงเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับครับครับ ครับครับ
แล้วก็ขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กนะคะ ที่ผลิตภัณฑ์ดีๆโสมแดงมีมา7 ปีนะคะ วันนี้ก็นัดเจอกันกับเจ้าของสวนทุเรียนก็มากับป้านะคะ วันนี้กับพอลีน่าเน็ตเวิร์กโอกาสดีๆที่ทำได้เลย ใครรู้จักเราคนนั้นโชคด
ครับครับ ดีคีรับครับครับ
โอ้ yes.